ครับสวัสดีครับในส่วนวันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่อง กู้ยืมเงินนะกู้ยืมเงินปัจจุบันมีการส่งข้อความเข้าไปหา เพื่อนหาคนรู้จักแล้วก็ขอกู้ยืมเงินแล้ว ก็มีการโอนเงินจำนวนเงินกู้ให้แก่กัน อันนี้ก็หลายคนก็มาสอบถามทนายสามารถฟ้องได้ไหมทนาย เนี่ยไม่มีสัญญากู้นะจะทำอย่างไร อันนี้กฎหมายมีกฎหมายรองรับนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าหนี้นะที่เป็นเจ้าหนี้ให้เพื่อนให้คนรู้จักให้ใครยืมเงินไป ก็ในส่วนสัญญากู้ยืมเงินอาจจะไม่มีแต่ในส่วนของข้อความใน LINE ใน Facebook อะไรพวกนี้อาจจะมีการสนทนากันในลักษณะว่าการขอยืมเงินแล้วมีการโอนเงินให้เป็นการโอนเงินนะต้องถือว่าต้องยืนยันว่าต้องเป็นการโอนเงินด้วย โอนเงินก็อันนี้ก็สามารถถ้าเอามาปรึกษาทนายนะปริ้นข้อความเหล่านั้นปรึกษาทนาย อันนี้โดยปกติถ้าพิจารณาตามข้อความสามารถดำเนินการได้ก็คือสรุปได้ว่าเป็นการกู้ยืมเงินกัน มีการขอยืมมีการให้ยืมแล้วก็มีการกำหนดส่งหรืออาจจะไม่มีกำหนดส่งแล้วก็มีการโอนเงินให้ ถ้าข้อความเหล่านั้นอ่านแล้วก็สรุปได้ว่า บุคคล อีกคนหนึ่งที่มา ขอกู้ยืมเงินจากท่านแล้วก็ท่านได้โอนเงินให้อันนี้ก็สามารถฟ้องเรียกเงินคืนได้นะหลายๆท่านกลัวว่าจะไม่ได้เงินคืนเพราะว่าเนื่องจากไม่มีสัญญาหรือไป ภายหลังเอาสัญญาไปให้เขาเซ็นอันนี้ทำได้ไหมทนายก็สามารถทำได้ครับอันนี้สามารถทำได้ก็ภายหลังก็อาจจะเป็นการกู้ยืมเงินไปก่อนแล้วก็อาจจะ อีกก้อนหลังก็ขอกู้ยืมเพิ่มก็เอายอดหนี้ปัจจุบันที่ยังค้างอยู่แล้วก็ไปรวมกับปัจจุบันรวมกับยอดหนี้ในวันนี้ก็อาจมีการทำสัญญาภายหลังได้นะแต่ถ้าอีกแบบนึงก็หลังจากเขากู้ไปแล้วอันนี้ท่านเกรงว่าจะกลัวจะฟ้องไม่ได้ท่านก็เอาหนังสือรับสภาพหนี้เขาเซ็นก็ได้ครับอันนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องเหล่านี้ไปแต่โดยปกติก็สามารถที่จะฟ้องได้อยู่แล้วถ้าท่านมีข้อความการกู้ยืมเงินแล้วก็ในส่วนของสลิปการโอนเงินไปให้ ลูกหนี้ท่านก็สามารถ นำคดีนั้นมาปรึกษาทนายแล้วก็สามารถฟ้องเรียกเงินคืนได้นะ อันนี้อาจจะได้คืน ทนายก็ฝากไว้เพราะปัจจุบันการติดต่อสื่อสารก็ค่อนข้างจะเรียกว่าติดต่อทางไลน์ติดต่อทาง Facebook ซะส่วนใหญ่ หรือโทรคุยหรืออะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้มีการไปมาหาสู่กันแล้วก็ เอาเงินสดให้กัน อันนั้นมันคือแบบเก่าอันนี้แบบใหม่ก็คุยกันทางไลน์ทาง Facebook เสร็จปุ๊บก็โอนเงินให้อันนี้ก็สามารถที่ทำได้ครับสามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะท่านใดมีเอกสารเหล่านี้อยู่ในมือมีลูกหนี้อยู่ในมือก็สามารถที่จะปรึกษาทนายได้นะครับ อันนี้ทนายแนะนำได้ทนายเดี๋ยวทนายช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็ดำเนินการให้ได้ อันนี้ก็มาฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการกู้ยืมเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันก็มีข้อตัวบทกฎหมายมาบังคับใช้แล้วก็สามารถทำได้แล้ว ในส่วนของการกู้ยืมเงินแบบเดิมๆสามารถทำได้ไหมทนายก็สามารถทำได้ครับก็สามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้อยู่ในเมื่อถ้ามีการกู้ยืมเงินมีสัญญามีหนังสือรับสภาพหนี้ก็สามารถที่จะฟ้องได้เช่นเดิม ในจำนวนเงินที่ 2,000 บาทขึ้นไปก็กฎหมายบังคับให้ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหลักฐานเป็นหนังสือก็สามารถดำเนินการได้อยู่เช่นเดิมครับอันนี้ก็ฝากไว้ในส่วนของเจ้าหนี้เงินกู้หรือเป็นลูกหนี้ถ้าท่านไม่อยากจะจ่ายท่านก็พึงระลึกไว้ด้วยว่าในส่วนของเจ้าหนี้มีพยานหลักฐานอะไรบ้างอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาให้ท่านต่อมาได้ในการต่อสู้คดีของท่านอาจจะ ไม่ชนะเขาอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะทนายฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ